สวัสดีครับพี่น้อง มาส่องหาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ ส่องหาเบิ่งก่อนครับ ว่ามันสิมีบ่เพราะว่า บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องโอ้นั่นเห็นขาวๆแล้ว นั่นเด้อพี่น้องอยู่บนไฟสีนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับผม นี่ดอกกำลังงามเลยครับผม ซูมใกล้ๆกันครับ อุ้ยใบไม้บัง นี่ แต่ว่าบานแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่า โอ้ห้อยแมงบงกือกินไปหน่อยนึงครับนี่บ่นี่ เอาเก่าครับพี่น้อง หาเบิ่งไข่จูมมัน แมงหยังล่ะ แมงปอ ไปครับ ออกไปหาอีกกันครับผม มันหกมันหก ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักเทียนหนึ่ง นี่ครับผมนี่ ดอกใหญ่ๆเลยครับผมนี่สวยๆนี่ หาต่อไปครับผม อุ้ยอุ้ย ยุงกัด จากว่าห้อยผู้ใดมาหา ทางหญ้า หมุนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเดี๋ยวพออีกกี่ทายให้เบิ่งอีกครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม โอ้ย โอ้ เห็ดโคนดิพ่อ เห็ดโคน เห็ดโคน
เห็ดโคน
อืม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกดอกหนึ่ง
เดี๋ยวผม ผมจิ้มก่อนเด้อ
นี่เริ่ม ว่าไปเห็นอีก
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ตกวันยังไม่เห็นเลย
นี่ครับ เห็ดโคนหรือเห็ดปวก โอ้ยมันลุยแล้วพี่น้องนี่
ดูจะงอก
แม่งกินครับผม
ใต้
โอ้ย แกงใส่บุญเสียนครับผมนี่แซ่บ มีจักดอกเพาะ
เดี๋ยว มันยังไม่ขึ้น มันเห็นมันขึ้นดอกเดียวอะ ยังไม่เห็นขายังไม่เห็นคู่ นะ เดี๋ยวมาบ่อยๆ
ใส่ถุงใส่ถุงไหนดูในถุง นี่ เดี๋ยวพี่น้องให้เบิ้ง นี่ครับผม ได้ปนหนึ่งแล้ว
ดูจะงอก
มันเริ่มห่างแล้วครับ เห็ดมันเริ่มห่าง
ตะวันมาแล้ว
คนกับมาหลายน้ำ เดี๋ยวหาอีกก่อนครับพี่น้องถ้าเห็นอีกจังกี่ทายเนาะครับเนาะ คันบ่เห็นอีกกะจิขอลาไปเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ